สวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม เลขออกแล้วเป็นไงพี่น้องเฮาโชคหมานกันบ่ เลขบนก็ออก สาม ห้าเอ้ยสามเก้าห้าเลขล่างก็ออกสี่สามพี่น้องโชคหมาน กับปูขุนมาเนาะเลขปูขุนกับ เข้า เข้าตกกลับพี่น้องเข้าตกกลับตกกลับก็ถือว่าเข้าเพราะว่าปูก็ให้ไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ ปูก็บอกว่าไป อย่าลืมกลับน้ำเด้อสั่นปูว่าก็ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะพี่น้อง ก็สิมาตามต่องวดเนาะพี่น้องเนาะว่าวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดอันนี้ แอดมาสองรอบสองเทีย นี่พี่น้อง แอดมาสองรอบพี่น้องเห็นบ่เนาะ สามสี่นี่พี่น้องสามสี่ อันนี้ปูให้เป็นบนล่างนี่พี่น้องปูให้เป็นบนล่างนี่สามสี่ ที่นี่ก็มาเบิง แอดมาโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องบาทนี่โค้งสุดท้ายปูมาแยกให้เป็นบนล่างบาทนี่พี่น้องมาเบิง แอดกระบอกกระเว้าอยู่สำหรับผู้ทุนหน่อย สำหรับคนทุนน้อยนี่ลายมือของปูเองเด้อพี่น้องบ่ได้เขียนเอาเองเด้อนี่สรุปโค้งสุดท้ายปูมาฟัน ท่งให้นี่พี่น้อง บนนี่ปูกลมให้หาแปดเลขออกเก้าหาพี่น้องโอ้ยแต่เสียดายแต่เลขวิ่งกับเขาหาอยู่พี่น้องบนนี่ บนในเลขวิ่งเขาหาได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งล้างบัดนี้พี่น้องล้างนี่สามสี่ เจ็ดห้า พี่น้องสามสี่กับเจ็ดห้านี่เพียงใดพี่น้อง เข่าบ่เข่าเต็มเต็มบ่โชคหมานบ่เลขสองคู่สองหางแต่ปูมันเน้นให้เจ็ดห้าเลขมาออกสี่สาม แต่ของปูให้สามสี่เข่าตัวกลับก็ถือว่าเข่า ปูนี่ขีบอกไว้เลยว่ากลับตัวน้ำ ก็ถือว่าเข่าที่พี่น้องเข่าเต็มเต็ม บาทนี้ แจ้งข่าวพี่น้องอีกเทียหนึ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอแจ้งข่าวอีกจาก จากยางจากแนวนี่พี่น้อง อันนี้คือวัดปูขุนเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวหยัง เอฟ ซี โทรมาหลายแล้วพี่น้องบ่เห็นว่าบ่เห็นนั่นเพจพารวยลงเพจ พารวยบ่มีเพจเด้อพี่น้อง เบิ่งได้ช่องทางเดียวคือ YouTube แอดไปเปิดเบิ่ง ไปเปิดเบิ่งแล้วเงินเข้าบัญชีโอนเงินเข้าหลายขนาด เขาแคปหน้าจอเอารูปเพชรพารวยไปแล้วก็ไปลงกลุ่ม มีฮอดเปิดดวงพี่น้องมีฮอดเปิดดวง เปิดดวงร้อยเก้าสิบเก้าบ่แมนเด้อพี่น้องบ่แมนเด้อ พี่น้อง บ่แมน เพชรพารวยบ่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อ บ่แมน ขอยืนยันนอนยันเลย บ่แมนที่ แอดเข้าไปเบิ่งแล้ว มีฮอดเปิดดวงร้อยเก้าสิบเก้า ไปเปิดดวงน้ำผู้ใดล่ะพี่น้องเพชรพารวยไปเปิดดวงน้ำผู้ใด เบิ่งดองซองเบิ่งได้สองทางเดียวคือ YouTube YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ลงเพจแอดเข้าไปเบิ่งแล้วโอ้ยเงินนี่ โอนเข้ากับซาซ่าอย่างจักเปิดดวง เลขเขาจังซี่ก็ โอนให้โอ้ ว่าจะเลื่อนพี่น้องหากิน น้ำหลังคนนี่อืม คนพวกนี้บ่จะเลื่อนหรอกพี่น้อง แอดเข้าไปเบิ่งแล้ว บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเปิดดวงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็บ่มี เปิดดวงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็บ่มี หมายเลขบัญชีนี่ก็บ่แม่น พี่น้อง เอฟ ซี ที่โอนก็ ที่เข้าไปเบิ่งที่โอนเงินไปนี่ก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นพี่น้องยืนยันนอนยันเลย เพชรพารวยบ่มีเพจ เนาะ ไปเบิ่งแนวทางของปู่ขุนนำกันพี่น้อง เดี๋ยวแอดก็สิเว้าก็สิลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพชรพารวยบ่มีเพจเบิ่งได้สองทางเดียว เนาะบัดนี้มาเบิ่งชัดๆกันนี่พี่น้องนี่ คือหลักฐานนี่ลางปูให้สามสี่กับเจ็ดหานี่พี่น้อง พี่น้องท่านใดโชคมานกะ อย่าลืม ปูขุนเด้อพี่น้องเอ้ยกาแฟปูสันกาแฟอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ห่อหนึงกะ อยู่น้ำมันนอกก็ร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเด้อ เอา พี่น้องท่านใดโชคมานก็อย่าลืม ปูสันกาแฟอยู่พี่น้อง
ผู้อื่นบ่เข้าติ
กราบนมัสการครับผม
อ้าวเจริญพรเจริญพร
อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง แนวทางของปูขี้ไห้ต่องวดปูขี้ไห้สุดเต็มไปก่อนบ่ปู ให้สุดเต็มไปก่อนจะมาคัดบ่ครับ
ให้ชุดเต็มมันก็จะมาตัดทีหลัง
นี่เด็กปูมาตัดให้เห็นบ่นี่
ให้ชุด
นี่ครับ
ให้ชุดฟันก่อนแล้วกัน
ครับ
จะมาตัดทีหลัง
อันนี้คือสุดเต็มต่องวดไหมปูฟังฟังนี่
ชุดตองหมดเออ
อ่าครับฟังนี่ต่องวด
อันนี้ตัดโค้ง
อันนี้มาโค้งสุดท้ายได้ลายมือปูปูเขียนเอง
อ่าอ่า
ฟันโค้งสุดท้ายโอ้เสียดายตัวนี้ปูเนาะ เห็นไหม
มันพลาดไปตัวเดียว <laughs> แต้มเดียวอันนี้มันเป็นตัวกลับ
เนาะแต้มเดียวไหมปู เป็นตัวเน้นซ้ำ
ก็คิดว่ามันจะมาตัวนี้
โอ้แต่ว่าลางปู
คู่นี้
ปูมาขัดแยกบนแยกลางแม่นมาปูเนาะโอ้สองคู สำหรับผู้ทุนหน่อยนะปู
มีผู้เบิ่งให้บ่ล่ะ
โอ้ยปูปล่อยไม่กับบ่คนกับบ่เบิ่งหลายดอกปู
ตี
คนบ่เบิ่งหลายแล้วปูหยุดโดนเว้ย ปูหยุดโดน หยุดเป็นหยุดเป็นปีแม่นบ่ปู
อืมเจ้าของเจ้าของกับปล่อยเจ้าก็ข่อยกับปล่อยตั้งแต่ซุ่ม ของห้าน้อยซุ่มนั่นไป จ้องกับปล่อยอยู่ เป็นห้าน้อยเป็นลาว
ครับ
ทกสกับทกสกับเต
ดีมากก็พอได้หาจับจองกัน
บ่ได้หา มาตัดโค้งก็จังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะมันมีตอง
ครับโค้งสุดท้ายจะมาตัดจะมาคัดแยกเทื่อนึงแล้ว
วันที่หนึ่ง ที่หนึ่งมีนา หนึ่งมีนาคม มีข้อ สอง ห้า หกเจ็ด รัฐบาลเดือนนี้เด้อ
ครับรัฐบาลไทยต่องวดปู
รัฐบาลไทยจังหวัด เอาเลขเคียงไปนำเนาะฮะเทียปูจับว่านั่นกันเขาเจ้าจับเอานำเนาะ
ครับ
เคียงบนรางไปนำว่าท่านตัดบนตัดรางเด้อเอาไปนำกันก่อน โค้งสุดท้ายจังสิฟัน
เอาไปน้ำกันก็คือบนล่างเนาะปูเนาะ
บนรางสักกัน มันว่าท่านได้ตัดมัน
ครับมันก็เลขออกภายในพ่อชั่วโมง
เนี่ย เพิ่นพอสมอง <laughs> พญาเวทก็มา มาพอดี เลขเคียงบนเคียงล่างก็มี เลขวันนี้ตัวเก่าปานใดเด้มันเป็นวันเดียวกัน วันศุกร์คือเก่า
เอางวดที่มากกับวันศุกร์บ่ปู
แม่น
ผมพันในเบิงอยู่
วันศุกร์คือเก่า
ฝ่าวมาหาปูพันในเบิง
แต่ว่ามันมันเป็นของเดือนแรม มื้อนี้มันเป็นเดือนขึ้นแม่นว่า
ครับ ครับ
อ่ามันเป็นเดือนแรมมันศุกร์เดือนแรม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์มีมีหนึ่งบ่มีหนึ่งมีหนึ่งอยู่ ศูนย์หนึ่ง ห้า แปดเก้า
เลขเคียงเลขวิน
เก้า
ศูนย์หนึ่งห้าหก เจ็ดแปดเก้า
อยู่นี่ละบ่นี้ดอกกันจับเก่งกะจัดเอาโลด <laughs> มันบ่ไปไกลดอกพ่อใหญ่เพชร
ครับ วันนี้จากนี่เนาะปูเนาะ
บ่นี้บ่
วันนี้จาก
แต่ว่าผู้ที่จัดตัวถือว่าแต่ก็ก็คัดคักๆกันละ แต่ว่าลางเทียมันก็ไปข้างๆเป็นตัวกลับไปจังซี่แหม
โอ้ตกกลับก็คือว่าเขาคือเก่าเพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลักเนาะ
เออมัน
ก็กลับตัวน้ำ
วิ่งบัดนี้ มันมีไกลๆกันนี่ก็เอาไปตามมันแหละเนาะมันมาจากนี้เขาก็ไป
วิ่งศูนย์กับแปดบนล่างเด้อพี่น้องศูนย์กับแปดนี่บนล่าง
ว่าท่านตัดบนตัดล่าง
ครับยังบนเอ่อยังบนเน้น
ว่าท่านฟัน แต่ว่าสิเน้นให้อยู่เด้ แต่ว่าหังว่าท่านฟันว่าอันใดบนอันใดล่างนะโค้งที่ฟันเอา
ครับ
โค้งจังสิบอกบนล่างให้จังสิตัดให้ เลขลางมันบ่จับหลายตัวหรอกเลขลางเดี๋ยวนี้มันยังยังนั่นอยู่ จับมาให้หกคู่ แต่ว่าท่านมีเพิ่มไปใส่ดอก ศูนย์ แปด เลขยังแปดคู่ขั้วคือเก่าอยู่พอยังเพชรเลยแปดยังขั้ว
โอ้แปดยังติดมาเนาะปู
แม่นยังเป็นตัวขั้วตัว
ห่วย บ่แน่ได้ปู
ตัวคุ้มอยู่
งวดนี้ งวดนี้แปด งวดนี้ผมมั่นใจแปดงวดนี้
ก็ยังว่าแปดยังเป็นตัวคุ้มมูอยู่ไหม
ครับ
ยังเป็นตัวผ้ามูเดินอยู่ ยังเดินแปดได้คือเก่าอยู่ แต่ว่าตัวมันออกข้างๆไปเนี่ยมันแมน
<laughs> ตัวตั้งห่าง
คือเออคือว่างหนึ่งอันสี่สาม ตัวตัวมันมาตัวเดียวนั่น
ครับ ศูนย์แปด แปดหนึ่งแปดเจ็ด
ตัวมันมาตัวเดียวนั้นมันมันออกมา ตัวมันมามาคือมูน่ะมันออก หกแปด ตัวมันตัวมันแยกมูแข้งออกไปนั่นน่ะหกแปด แต่ว่าหลวงพ่อว่าศูนย์ ตัวนี้ตัวนี้ตัวสำคัญตัวหนึ่ง ตัวศูนย์นี่แหละ ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เบื้องแรกก็บ่มีหลายคู่ดีเนาะ
ครับบ่หลายปูบ่หลาย
หกคู่เจ็ดคู่หกคู่บ่พอเจ็ด
หกคู่
สามตัวกะ
โอ้ปูมีเลขสามตัวพร้อมเด้อพี่น้อง
มีให้ไปนำ ให้จับเบิ้ง หก ศูนย์ แปด หกศูนย์แปดแล้วก็ หนึ่ง หกแปด
หกศูนย์แปด หนึ่งหกแปด
หกแปดหนึ่ง
โอ้ส่วนเลขสองตัวบ่หลายคู่ได้อพี่น้องมีหกคู่ปูให้หกคู่หนึ่ง ถ้า
มันมีเท่านี้เด้
ครับถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับบิ้นเอาอยู่ในนั่นน่ะ
จับเอาในหันเลยอืมเห็นว่าโอ้ยบ่มักดอกคู่นี่ว่าสันก็จับฟินเอาในหันเก็ตโตนั่น
ครับ
มาล้านนี่เก็ดตัวนั้น แต่จังซี่ล้านใดเท่านั้นล้านตัวใดเท่านั้นแต่ว่ามาแท้แน่นอน มาบนล่าง ขันมาจังสีมันมันบ่ค่อยผิดดอก จับมองถือแล้วพญาเพชรซุมื้อนี้
ครับ
หามองเป็นแล้วตะกี้มันยังกลับไปกลับมาอยู่ มันหลายใจอยู่หน้าตะกี้
ครับ
เพราะท่านลงโตปานใดตั้งแต่ มายุดปีหนึ่งก็มาล่องเฮ็ดเล่นไป
อ่ะปูใส่โลโก้แล้วพี่น้อง ต่องวดเดี๋ยวเป็นบนล่างไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยปูให้มาเป็นบนล่างยังบ่ยังบ่คัดยังบ่แยก โค้งสุดท้าย
สีซี่ให้ดอก <laughs> สีให้น้อยๆอยู่
โอ้แต่ปูขี้กลมให้ยนบ่ครับ
สีซี่ให้นิดๆอยู่ มานี่สีกลมเด้อมานี่เด้อ
ครับ
กลมให้ฟันให้คือกลม ตัวนี้ ตัวนี้ล่องไป ตัวนี้ก็ล่อง ตัวนี้ก็ล่อง ตัวนี้กลม
โอ้ยปูก็ยัง
ใจมักปะ
โอ้ยผมก็มักแปดศูนย์เนาะ
อันตัวนี้
บอนว่าแล้วแล้วมักบ่แม่นที่สูตรของผมมันก็ได้ตัวนี้
แม่นปะได้คือกันอยู่ติ นี่ตัวนึง สองคู่นี่อ้ายกับน้องนี่มันซิ่งกันอยู่จักสิมัน ตัวใดขึ้นล่างขึ้นบน
ครับ
เน้นอ้ายเน้นตัวอ้ายสิเป็นล่างตัวนี้สิเป็นล่างเน้นไว้สักเกินเด้อ
ครับ
บ่ท่านบอกอีหลี
น้องเพิ่นได้บอกอีหลีเนาะปูเนาะอืม
เอออันนี้อันนี้สิเป็นบนมีเท่านี้ละ
ครับ ตัวศูนย์แปดนี่คือปูให้เน้นบน ตัวเจ็ดศูนย์นี่ให้ให้
เน้น เน้นบน
ตัวศูนย์แปดเน้นล่าง
เออ แต่ว่าตัวนี้แห่งมาสามตัวมันมาจับมาจังสี่ให้เบิ่งเอา
นะ ครับ ครับ
อาจจะเป็นคู่นี้ก็ได้แม่นว่าอ่า
ครับ
แต่ว่า เนี่ย ตัวนี้เป็นสำรองไว้ซื่อๆดอกนี่
อืมตัวกันตัวร่อง
ตัวกันตัวรองสิ
ตัวร่องใดปูปูขึ้นเน้นโอ้ปูเน้นล่างเนาะ
เน้นล่างไว้ไหม
ปูเน้นล่างศูนย์แปดนี่อันนี้อันนี้เป็นตัวร่อง
ตัวนี้ ขันสิมากขันสิมากกลมตัวนี้กับตัวนี้เอ้กับแปดหนึ่งนี่มันหลายโพดแม่นว่าก็เลยตัดให้ซ้ำนี่
ไหมครับ แม่นปู ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
เออให้เบิ่งเอา
เดี๋ยวโค้งอันโค้งสุดท้ายปูจังสิมาคัดแยกเด้อพี่น้องเด้อ
เออจังสิตัดคัดแยกเลขสามตัวให้มาสันสิว่า
จังสิมาตัดคัดแยก ครับ
เอากลมตัวหนึ่งคือไปให้ตัวหนึ่งน่ะมันบ่ทันตัดออกคือว่าเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่ปู เอฟ ซี เข้าใจได้อปูเว้า อืม
มันบ่ทันให้เป็นตัวตัดออกแต่ว่า ตัวนี้ ตัวนี้บ่กลับก็ได้นี่ ตัวนี้ให้กลับด้วยนี่
จะกะกันไว้แน่คือกะกันไว้แน่คือเก่าหรอปู
นักกลาง เออ
กลับตัวน้ำแน่คือเก่าน่ะ <laughs> กันทุนไว้
แต่ว่า บัดสุดท้ายจะอาจจะกลับมาขึ้นบนกับบ่จักเบิ่งซะกัน
อืม ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเออมันแคปหน้าจอเออ
เลขติดเลขวิ่นนั่น บนล่างอัน ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้าส่วนเลขวิ่งกับปูก็ให้เลขวิ่งปูก็ให้ศูนย์กับแปดได้อพี่น้องเด้อศูนย์กับแปด ปูให้มาเป็นบนล่างยังบ่คัดแยกล่อของสุดท้ายได้อพี่น้องเด้อ ปูก็จับคู่ให้แค่หกคู่ ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า ปูกระกลมให้อันนี้ให้เน้นล่างศูนย์แปดเน้นล่างนะปู
แม่น
เจ็ดศูนย์นี่ให้เน้นบนเด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขสามตัวกับหกแปดศูนย์ หนึ่งหกแปด หกแปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
คันจะกลมหกแปดให้กับแปดหนึ่งให้ก็สิบ้ากลมหลายผลนั่นนะ
ครับเอา
<laughs> ตัดมาให้ตัวเดียวกัน
พี่น้องเฮาก็ ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกระจัดขัดกระพานเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเอากราบนมัสการปู่ครับผม
อ้าวเจริญพร
โชคๆมันๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม